ผมก็ไม่อยากอ่านผมก็ จะให้มาแก้ก็เสียเวลาเนาะ เวลาส่งเวลาทำเอกสารส่ง หนึ่งส่งมาที่กำนันเนาะ พวกเราดูความเรียบร้อยหน่อย นะครับมันชัดก็มันเรียบร้อยก็อย่างนี้นะ นะครับไม่ใช่สักแต่ส่งภาพก็ไม่ชัดเบลอไปหมดเลย ถ่ายเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารหมดหมดนะ ขาดขาดเป็นเส้นๆนี่นะไม่เรียบร้อยนะครับฝากพวกเรา ส่งงานไม่เรียบร้อยแต่ว่าคุณภาพเราก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันนะใช่ไหม ถ้างั้นเราคงไม่กล้าปล่อยงานออกไป นะครับผมมาสองเรื่องเรื่องแรกตรวจฉี่ นะครับอันนี้ทางฝ่ายความมั่นคงขับเคลื่อน โดยเฉพาะตอนนี้ตำบลแม่เปิมเราถูก ไม่ใช่เพ่งเล็ง ตอนนี้บ้านผู้หลงต้อยนะครับได้รับจังหวัด นะครับในการขับเคลื่อนโครงการ To Be Number One นะครับวันที่ ปลายเดือนธันวานี้คงได้ไปกรุงเทพ นะครับไปเมืองทองธานี นะครับไป Impact Arena เมืองทองธานี นะครับ ไปประกวดฉะนั้นพื้นที่ตำบลแม่เปิมเป็นพื้นที่ต้นแบบนำร่องนะครับ ก็เลยทาง อำเภอก็เลยมีมาตรการตรวจ สุ่มตรวจปัสสาวะผู้นำ ทุกตำบลนะไม่ใช่เฉพาะตำบลเรานะครับทุกตำบลของเขาเสร็จหมดแล้ว ของผมก็จะตรวจตั้งแต่ที่เดือนที่แล้วช่วงเดือนมีนา นะช่วงเดือนมีนาเดี๋ยวเราได้ช่วยกัน ประชุมเสร็จนะครับตรวจฉี่ตรวจฉี่แบบนี้นะตรวจเป็นหมู่เนาะ พี่แพทย์กับสารวัตรก็นั่งอยู่ข้างในด้วยนะ ตรวจเสร็จตรวจเสร็จไม่ต้องรอผลนะครับ เดินออกมาเลยเนาะ เอาวางโถฉี่ให้เราดูเนาะ แล้วก็
การก็คือบัดเดี๋ยวนี้ ถุงขยะซื้อเอาแล้วก็เขาจะมาจัดเก็บนี่นะครับมาเก็บละ ตามนั้นนะครับ ร้อยแปดสิบบาทนี่เตือสุดท้ายละ ต่อไปอาจจะขอควบคุมมันเป็นสิบบาทนะ เรื่องการเสียชีวิตแห่งตัวนะครับเพราะทุกวันนี้กองทุนขยะตั้งขึ้นมาก็มีแต่เอี้ย เสร็จแล้วก็ พอตายก็ลดลงลดลงลดลงกินตัวเก่าอ่ะกินหางอ่ะ มันมีต่อยอดอ่ะนะแต่ถ้าเขาให้เป็นจัดการในส่วนนี้กองทุนขยะก็จะมีเงิน ติดต่อยอดแล้วก็ดูดูแล หมู่สมาชิกได้อยู่นะครับได้เต็มๆอยู่นี่นะ อ๋อ